กองขล่นอันนี้ครับน้องกองขล่น โอ้คนเยอะมากๆ
สาธุจุติเจริญบุตรเทวดาปกปักรักษาที่อย่างนี้เจ้าที่เจ้าเขาเจ้าป่า ขอให้ ปกปักรักษากันมาค่ำมาคืนจะไปให้ยังมาใกล้มาคุยกันเด้อได้ป่ากันหลายๆวันนี้มาทำคลิปวิดีโอเพื่อ เชิญให้พี่น้องนักตกปลามาจมปลากันที่นี่นักๆหลายๆขอให้ได้ปลากันหลายผู้คนสาธุ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเสพติดFishingนะครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาตกชิงหลิวเหมือนเดิม แต่หมายเราวันนี้พิเศษมากครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่นะ จังหวัดตากเลยนะครับ วันนี้ครับ เดินทางมาไกลมาก ก็ใช้เวลาเดินทางเกือบ3 ชั่วโมงนะวันนี้นะ เหนื่อยอยู่ มาถึงก็ตั้งโต๊ะเรียบร้อยละ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยครับ หมายที่ทุกคนรอคอยมานานมากนะหมายนี้นะ2 ปีแล้วครับไม่เปิด ก็ผมก็เฝ้ารอคอยอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ก็คือหมาย ชลาดระฆังนั่นเอง นะ หมายนี้นี่ บอกไปเลยว่านี่นะ ปีที่แล้วมานี่สุดยอดมากครับ ปลากินดีมากๆปลาเยอะมาก ทั้งสายหน้าดินทั้งสายหลิวนะ กิน ทุกคนที่มาได้ปลาทุกคนนะครับ หมายนี้ ถือว่าเป็นหมายที่นักตกปลารอคอยเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้มากันนี่นะ นี่นาทิวา มหาเทพของเรา นาทิวากับนาโจ้นะครับนาโจ้ก็ลงไปตั้งบัลลังก์อยู่ตรงนู้นละ วันนี้มาดึกหน่อยครับมาถึงอ่างก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวขอตัวไปตั้งโต๊ะกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองเซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วลองตกกลางคืนดูนะครับว่า จะมีอาการหรือเปล่ามีปลาเข้ากินหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้เราไปสำรวจดูแล้วนะถามน้าที่ตกข้างๆอยู่ ถามไปถามมาก็คนลำพูนเหมือนกันนะเมื่อกี้ ก็น้าเขาก็ได้ปลานิลปลาตะเพียนอยู่นะครับ ถือว่าเมื่อคืนตอนกลางคืนนี่กินอยู่ แต่เราก็ ไปรอทำไมเล่าจัดของแล้วครับลุยเลยครับไป สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าสดใสครับวันนี้ ก็ ตอนกลางคืนก็ตกได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะเมื่อคืน ก็มีปลาตะเพียนเข้ามากินอยู่เรื่อยๆเลยครับตอนกลางคืน ก็ได้กันเยอะอยู่นะที่ว่าโจ้ก็ได้เยอะอยู่ตะเพียนไซส์ใหญ่นะครับ ก็ช่วงเช้านี่ลงเบ็ดไปละ ก็เข้ามากินเรื่อยๆเป็นตะเพียน ไซส์ก็สวยๆอยู่นะครับ แต่ปลานิลยังไม่มานะจะรอปลานิลก่อน ก็วิวสวยมากครับเนี่ยอ่างชลาดระฆังนะจังหวัดตากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็กันตอนเช้านี้เดี๋ยวลองถ่ายอาการทุ่นให้ดูด้วย คนเยอะมากครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสายยาวนะหน้าดิน โอเคไป ครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะ ก็จะใช้ตกวันนี้ใช้คันระยะ 3.9 นะครับ ก็ น้ำก็ ลึก พอดี ทุ่นก็จะใช้ทุ่นดอกใหญ่ๆหน่อยนะทรงสลิม ตก balance แตะนะครับ ก็สายหน้า 1.5 สาย main 2.0 ตก2ตะขอนะครับวันนี้ตกสไตล์ balance แตะ ไปลุยกันเลยลองดูนะ นินจ้า
ตัวแรกกันแล้วครับ
โอ้โห
แน่นอนแน่นอน
ขี้ปุ่มปองเลยเนาะ เต็มปาก
เกี่ยวกูเต็มได้
ขอเดียวนะ
ทำไม ซ้อมมา
อีสกเว้ย
แม่
อีสก
มาแล้วมาแล้ว
เลยไอเทม
Rare item
แ
มวยสากลตัวมวยสากล นี่เป็นมวยไทย ไทยไฟ นอกเลย
อ้างผมว่าเที่ยวกันเราก็นับไปได้รอบเลย
ยี่สกนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ
มัดแยบอยู่
นี่ครับยี่สกยี่สก เต็มปาก
อ่อนเนี่ยวะจื้อ จื้อ
ยังมะยัง โอ้โห ปากไก่กับตัว วิบ อีล่ำเรือ
โอ้ย
โอ้จะปล่อยเซฟก่อนนะ
ตึงมือนะ
โอ้ขอแค่หายไปไหนของ
ไปจองปลาเดียวแล้วเหรอ
เออ เรียบร้อยแล้วนะ เป็น ตะเพียนไซส์
เมื่อ
ใหญ่ๆเลยนะ
ปล่อยเทียบเลย
ของแห้งนะ แน่นอนเลย โอ้ยี่สก
อีกมันแบบเปิดกล้องอ๋อกล้องเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ๊ะเก่งเลย
เออสวิง
เก่งเลย
เอาละ ได้กัน
แก ครับพี่หมอ
นั่นนะ
หายาก ยาก 45พี่
ว้า เรียบร้อยเจ้า โอ้โหเรียบร้อย ยี่สก เฮ้ย
ถึงตัวไม่ใหญ่แต่ก็ถือว่าเป็นยี่สก
มาแล้วนะครับยี่สกครับ ตัวที่สอง มุมปาก
ปากล่าง
มุมปากพอดีเลย
แก นี่เนาะ
เออ
แต่พวกไม่เหยียบมันนี่
เต็ม10เอ้ยมานะ มานะนะฮะนี่ ปากบนนี่ ป่าบกินอาหารอันนั้น ป่ากินอาหารก็อีก เนี่ยปากบนเนี่ย
มันในก็โงไง
ไป
ที่ว่า
มืดโดนเนี่ย มันอยู่กลางปะโคปะเนี่ย บรรยากาศสวยมากนะนี่บรรยากาศสวยนะครับตอนเย็นๆเนี่ย โชคดีนะวันนี้ไม่เจอฝนเลยครับวันนี้ สบายสบายบรรยากาศดี ตอนกลางวันแจ่มใสไม่มีลม ตอนเย็นๆก็บรรยากาศเริ่มเย็น เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวครับจะพักเบรกตกปลาก่อนก็ปลาก็กินเรื่อยๆนะมีทั้งตะเพียนทั้งปลานิล ก็เก็บกันมาเรื่อยๆก็นาที่วาก็ได้เยอะละ เดี๋ยวเรามาทำอาหารการกินกันก่อนเดี๋ยวพักเบรกกันก่อนครับแล้วก็เราจะไปต่อช่วงกลางคืนนะ คืนนี้อีกหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วเราก็จะ มาสรุปให้ฟังพรุ่งนี้นะไป มาดูเมนูอาหารตอนนี้กันครับ โมะโมะไปเลยเดี๋ยว
สายเฟียบมาครับ เฟียบปับเฟียบปับ
เนี่ยกะเอาเนี่ยกะ เนี่ยมีสองที่
นะ
ป่าได้ซื้อก่อน มาแล้ว ไปน่ะ
เพี้ยน
เอ้ย
เวียนใหญ่
อุ้ย
เออ
ตายแม็กเด้อ
โอ้โห สุดยอด เวียน
ตะเพียนควาย
เวียนใหญ่
บอกยังแย่บุญ ไม่ทำมั้ง โอ้ ตายแล้วเลย
อ๋อตะเพียนใหญ่
อุ้ย อีบ้าได้ขอละมึงเว้ย
เอาไป เมื่อวานมันได้เอามาคืนมา
ได้ขอเฉยเลย
โอ้โห
ตายก้อนเนอะ
เพียนแล้ว
ตายก้อนเนอะ
ปลานิล
ตายแล้วบอกเฮ้ยบ้าได้ค้อนละบ้า
ปลานิลปลานิล
บ้าได้ค้อนละเว้ย นิ่มเลย
เพี้ยน
บรรยากาศตอนเช้าอ่ะที่ผมถ่ายแล้ว สุดๆอ่ะ
มาดูวิชาทหารมาดูวิชาทหาร หมวก การหุงข้าวแบบ วิชาทหารนะ ที่ว่าสอนไว้นะเนี่ยใครที่ผมมีหม้อหุงข้าวนะครับ ทำวิธีนี้ได้นะ
ตามมีตามเกิดนะครับ
มีตำเกิด
ก็แบบ
แต่ผมว่าจะได้กินข้าวต้มว่าข้าวหุงนะเราหมอนะ เนี่ย เมนูต่อไป ต้มส้มหมู
ครับก็เติงหาเชฟเบลฮะ
คือแต่หาเชฟเบลอ่ะ <laughs> ผมได้นี้ไม่ไฮเนี่ยไม่ไอ้แล้วเนี่ยไม่ปุไม่เปื้อเนี่ย เฮ้ยเจ๊ ฮ่าฮ่า
ฟูพุ่น
ยังฟูยังฟูเอาเรื่องเอาเรื่องไมเนม แฮมกินบะล่ำแต่หุงข้าวดีอ่ะอ้าว
เอาล่ะ
ยังฟูเลยวิธีนี้สุดยอด ผ่าน ยอด หลาย
โอ้
ไป
ชิมละ
เนี่ย
จางพริกเหรอ น้ำปลาเหลือน้ำปลานะ ปลาใส่ก็โอเค
พริก
นั่น
ทุบเร็วๆแนวนี่พอได้ละพริก รสดีอย่างไรล่ะ ผักชีโรยหน้า
เอ้พอสีไม้นี่เห็นเป็นเพาะดี
ปลานิล ปลานิลมาแล้ว
เรามันเล่นอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันอยู่ตอมันเยอะ ครับ แล้วก็ปลา ไซส์โลไซส์
แม่เขาไปเยื่อโชว์ป่ะเนี่ย
ตะเพียนตะเพียน
เขาเป็นปลานิ่นกันหมด เขาเป็นปลานิ่นทุกกำ
แบบขีดอัดอย่างเดียว อันรายวัน โลมันเยอะเเอ้ยเขาเอาขึ้นหมดแล้วยังจะเอามาอีกเลย
ทีมงานไส้เดือนเล็กๆมาแล้ว
ขอร้องล่ะ ขอร้องนะ อย่ามาตรงนี้
คลิปเมีย
รีบไป เฉีย น่ากลัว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 
มันเงียวแงวดูนะ
มาดูมหาเทพ นี่ตัวท็อปนี่ตัวท็อป
คลิปเมียหัว
โอ้โจ้มีอ่ะ
ปวดท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปวดท้องกับตาย นี่ป่ะ
โอ้
นี่กับเกือบนี่กับเกือบ
ตัวท็อปตัวท็อปไปแล้ว อ๋อนี่มัน นี่น้อยหรือว่าน้อย
ตายดูนี่
เก็บมาไม่ทัน
อันนี้กับสีวะ
มาเลยแต่มาช้า
นั่น
ครับ โอ้เบาเบาเบา
มาเสียบอย่างนี้แหละ
ตอนนี้มันนักหน่อยนะ
อันนี้เป็นปลานิล อันนี้ก็เป็นสีวะ นี่ก็เป็นสีวะ
โอ้ มาแน่มาแน่
นี่ก็เป็นสีวะโอ้โห
ไหวอ่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวเก็บ
ละ
ไปเลย
นี่ก็เป็นสีวะ
ไปก่อน
อันนี้เป็นเชิงไปตั้งปลานิลเนาะ ปลาตะเพียน
ปนินเยอะหน่อยปนินเยอะหน่อย
เกิน10อันนี้เกิน10
คิดไปมีเนาะ
ครับพี่ไอ
อันนี้เป็นตั้งปลานิล
ครับ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวกันครับสัญญาณมันไม่ค่อยดีครับพี่ หัวม่วนครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวสมมติเดี๋ยวผมเก็บของกันเดี๋ยวผมจะปิ๊ก
โอ้
ครับผม
คนละ10
นี่ครับนี่หมายที่เรารอคอยกันมา2 ปีเต็มๆนะครับนี่ ชลาดระฆัง กับหมายชิงหลิวที่ถือว่า ให้คะแนนเต็ม10เลยกันแล้วกันในช่วงณเวลานี้นะครับณเวลานี้เลยนะ
เข้าใจมากกันเด้อ
เข้าใจมากกันเด้อนะที่ว่าบอกเข้าใจมากกันเด้อดูผลงานนะครับทีมงานเสพติดวันนี้นะนี่สามนาย วันนี้มาดูงานก่อนเดี๋ยวรถคิวเที่ยวต่อไปรอเลย อันนี้มาดูงานก่อนครับนี่ จะเป็นตะเพียนนะ มีตะเพียนนี่นะโจ้ได้ปลาบูตัวใหญ่ด้วยนะ
ครับผม
โอ้โหตัวของแม่ของที่วาของโจ้ก็ได้ปลาบู กองขลุ่นอันนี้ครับน้องกองขลุ่นกองขลุ่น มันมากๆครับทริปชิงหลิวทริปนี้นะชลาดระฆังจังหวัดตาก มากันได้มาเร็วๆนะบอกไว้ก่อน มาช้าเดี๋ยวหมดบ่อไม่รู้นะหมดอ่างไม่รู้นะ ก็รีบๆมากันนะครับแฟนๆที่ดูแล้วก็
โลไปนี่
ใครอยาก เยอะแบบมันๆ ทั้งวันไม่หยุดกินเลยนะไม่มีหยุดเลยกินทั้งวันเลย ก็มีทุกขนาดทุกไซส์มีทุกปลา ก็วันนี้ เสพติดก็ไม่มีอะไรมากครับ2 วัน 2 คืน ก็ มันสุดๆตอนนี้ก็เพลียสุดๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยทริปหน้าจะไปที่ไหนต่อหรืออาจจะมาที่นี่อีกนะ ไม่แน่ใจก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยซื้อเติมเนาะ
ลืมไปที่สำคัญฝากเหยื่อเสพติดไว้ด้วยนะ ก็ใครที่อยากจะลองก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
สุดยอด
ไปน้องใหม่ สายลุย